สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้เราพาทุกคนมาอยู่กันที่สวนสละแห่งหนึ่งของจังหวัดตราดค่ะ ซึ่งเป็นหนึ่งในแหล่งต้องห้ามพลาดของจังหวัดตราดเลยทีเดียวค่ะ นั่นก็คือสวนสมโภชนั่นเองค่ะ ที่นี่นั้นเขาอยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองจังหวัดตราดค่ะ ขับรถมาเพียง สิบถึงสิบห้า นาทีก็ถึงแล้วค่ะ
ใช่ค่ะและสวนสมโภชนะคะตั้งอยู่ในพื้นที่ของหมู่บ้านท้ายวังอำเภอเมืองจังหวัดตราดซึ่งมีเนื้อที่มากกว่าหนึ่งร้อยไร่กันเลยทีเดียวค่ะ
ที่นี่นะคะเขาเปิดให้ทุกคนที่สนใจสามารถเข้ามาศึกษาหาความรู้ได้นะคะ แต่ว่าต้องโทรแจ้งล่วงหน้านิดนึงค่ะ ใครสนใจสามารถโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สาม แปด สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า ค่ะ จะมีผู้ที่เชี่ยวชาญคอยแนะนำอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ งั้นเราอย่าเสียเวลากันดีกว่าเนาะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดี
ะ
ะ
ค่ะ
และตอนนี้เราก็อยู่กับพี่เหมียวเจ้าของสวนสมโภชนะคะแต่ก่อนอื่นต้องขออนุญาตให้พี่เขาได้แนะนำตัวก่อนเนาะ
ค่ะสวัสดีค่ะอ่าชื่อเหมี่ยวนะคะ เป็นทายาทรุ่นที่สองของคุณพ่อกระจ่าง แล้วก็คุณแม่สมโภชค่ะ
ค่ะแล้วก็อยากรู้จุดเริ่มต้นทำไมถึงมาทำสวนสละคะ
เอ่อแต่เดิมแล้วเนี่ยตั้งแต่ปีปีหนึ่งห้าเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ซื้อที่ตรงนี้แล้วเราก็ทำเป็นเกษตรทั่วไป ทีนี้ผลไม้เนี่ยพอถึงเวลาหน้าขายเนี่ยราคามันก็จะตก คุณพ่อคุณแม่ก็จะมองการไกลเข้าไปอีกหน่อยนึงว่าเออเราจะหาพืชอะไรที่ที่ราคาดี ก็เลยมาศึกษาในเรื่องของสละ ก็เลยกลายเป็นว่าเราอ่ามาทำสละตั้งแต่ปีสามแปดค่ะ
อ๋อ
อืม
ตั้งแต่ปีสามแปดก็เริ่มปลูกเป็นสละเนินวง แล้วก็เปลี่ยนนะตอนนี้มาเป็นสละสุมาลีทั้งหมด ซึ่งสละสุมาลีเนี่ยรสชาติจะดีที่สุดแล้วค่ะ
ค่ะพี่เหมียวค่ะเราแอบไปศึกษามาว่าที่เนี่ยค่ะมีในส่วนพิเศษส่วนหนึ่งนั่นก็คือการผสมพันธุ์ของเกสรดอกสละค่ะ
ค่ะ
ตรงนี้ได้ข่าวมาว่าพี่เหมียวเองทำตั้งแต่ต้นจนจบเองทุกขั้นตอนนะคะอยากให้พี่เหมียวอะค่ะพาเราไปดูวันนี้ได้ไหมคะว่าเขาส่งผสมพันธุ์กันยังไงระยะเวลาการทำนานไหมกว่าจะได้ออกมาเป็นลูกสละสวยๆน่าทานแบบนี้อะค่ะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ต้นตัวผู้เราจะมีแปลงตัวผู้ต่างหาก
ค่ะ
อันนี้คือดอกตัวผู้เห็นไหมคะ ดอกเขาจะต่างกัน ลักษณะจะต่างกัน
อืม
ตัวผู้มีแต่ดอกออกผลไม่ได้
ค่ะ
อ๋อ
อ่า ทีนี้วิธีการเนี่ยตัวผู้เขาจะมีละออง เห็นไหมคะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
มองเห็นไหมมันต้องมีแสงนิดนึง เวลาผสมเกสรเราจะต้องเอาตัวผู้มาเคาะอย่างนี้ค่ะ มาลูดเอาเกสรของตัวผู้เนี่ย ให้มันติดในร่องของตัวเมียซึ่งซึ่งบานรอบเลยนะคะ ต้องบานร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วย
ค่ะ
อันนี้เขามา featuring กันแล้วพี่ก็จะมีริบบิ้น ริบบิ้นเพื่อที่จะบอกวันเกิดของเขา
โอ้มีวันเกิด
ทีนี้เราทำ
อ๋อ
ด้วย
ถูกต้องเราทำทีละดอกออกทีละช่อเลย อย่างนี้นะคะ แล้วก็ติดแม็ก หมายความว่าอันเนี้ยค่ะ เขาเกิดวันที่ ยี่สิบสอง เนี่ย ปฏิสนธิว่างั้นนะช่วยกันทำกิฟต์
ค่ะ
ยี่สิบสอง
อ๋อ
เดือน สิบเอ็ด
ค่ะ
ค่ะ
ถามว่าเมื่อไหร่ได้ทาน แปด เดือน
แปดเดือน
แปดเดือนแล้วระหว่างแปดเดือนเนี่ยค่ะเอ่อพี่เหมียวต้องมาดูเขาบ่อยๆไหมคะ
ถูกอ่า เราติดอย่างนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราจะปล่อยเอาไว้ก่อน
ค่ะ
แล้วมันก็จะค่อยเปลี่ยนสีมาเป็นดำแบบนี้นะคะ
ค่ะ
นี่อันนี้ผสมไปวันที่
ค่ะ
สิบแปดเห็นไหมนะ เขาก็เปลี่ยนสีละ ผสมไปก่อน อันนี้คือติดแล้ว
ค่ะ
ดำแบบนี้คือไม่ได้เสียใช่ไหมคะ
คือติดแล้วค่ะคือติดแล้ว
คือติด
พร้อมมีลูก
ใช่
อืม
อ่า ถ้าเขามีแท็กบอกตัวนี้แปลว่าเราจัดการเขาเรียบร้อย featuring เขาเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
อ่า แล้วก็ เอ่อ เนี่ยเราก็จะปล่อยเขาห้อยอย่างนี้ แล้วเราจะต้องกลับมาคอยดูแลเขาอีก เพราะว่าเขาพอเวลาโตขึ้นเรื่อยๆ มันจะอย่างนี้ แล้วมันจะหนักขึ้นเรื่อยๆ เราก็จะต้องมาจับโยงต้องโยงเนี่ยค่ะ
แล้วดูแลนี่ดูแลยังไงคะ
ต้องโยงขึ้นผูกกับคาน ผูกกับ
อ๋อ
อ๋อ
คานเหล็ก เพราะว่าเวลาที่เขามีลูกหนักๆเนี่ย มันจะห้อยห้อยห้อยลงไป เนี่ยพวกเนี้ยเห็นไหมคะ
ค่ะ
มันก็จะห้อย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 ละลงไปข้างล่างทับทับกันเนี่ย เราต้องโยง
ค่ะทุกคนคะจากที่เมื่อกี้เราไปผสมเกสรกันมานะคะตอนนี้ก็ครบแปดเดือนแล้วค่ะแล้วสละก็อยู่ตรงหน้าเรานี่เองค่ะแล้วก็ยังมีอีกเยอะแยะเลยค่ะแต่เดี๋ยวยังไงต้องให้พี่เหมียวแนะนำนะคะว่าเขามีอะไรบ้างค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ก็หลังจากที่ เอ่อ เราทำการผสมเกสรเนี่ย สละจะใช้เวลา แปด เดือน
ค่ะ
เรียกว่าจะได้สละแบบนี้ที่เป็นสละที่สมบูรณ์แก่จัดนะคะรสชาติก็จะหวานหอม
ค่ะ
อันนี้ของเราจะมีสละสดนะคะ แล้วก็จะมีสละลอยแก้ว สละลอยแก้วก็จะมีเป็นถ้วยเล็กนะคะ แล้วก็จะมีเป็นถ้วยใหญ่ ก็จะแบบนี้นะคะ ก็จะ เอ่อ เวลาทานเนี่ยสละลอยแก้วควรจะทานเป็นเกล็ดน้ำแข็งนะคะแล้วก็มี
ค่ะ
อ่า น้ำสละเกล็ดหิมะแท้ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้อยากชิมกันหรือยังคะ
น้ำลายไหลแล้วค่ะ
อ่าโอเค
ต้องต้องลองแล้วค่ะอืม
อ่ะลอยแก้วเราจะใช้สละสุมาลีทุกเม็ดเลยนะ แล้วคว้านเมล็ด
ค่ะ
เบามือ รสชาติเป็นไงคะ
กินเข้าไปแล้วมันได้ทั้งสามรสเลยค่ะ
ค่ะ
มันจะมีหวานนำจากเนื้อสละ
อ่า
จะมีอมเปรี้ยวนิดๆแล้วก็ไม่เค็มมากค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วกินเป็นวุ้นนะคะทุกคนชื่นใจมากค่ะ
<laughs> ค่ะ แล้วด้านนี้เป็นไงคะ
เดี๋ยวต้องขออนุญาตชิมนะคะ
อ่าลองค่ะ ลองดู
หืมหวานกำลังดีค่ะได้รสชาติเหมือนผลไม้สดๆอยู่ในนี้ค่ะแถมยังได้เกล็ดน้ำแข็งอีกชื่นใจ
ถ้าลูกค้าต่างจังหวัดต้องการสละลอยแก้วที่สดและคงคุณภาพเหมือนที่มาซื้อหน้าร้านเนี่ยค่ะ
ค่ะ
สวนสมโภชเนี่ยมีการจัดส่งช่องทางไหนคะ
สบายมากเลยค่ะ ตอนนี้เรามีขนส่งของ เอ่อ Inter Express Logistics เข้ามาช่วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่เดิมเนี่ยคือเวลาถ้าลูกค้าอยากจะทานสละลอยแก้วเนี่ยต้องมาซื้อที่สวนเท่านั้น
ค่ะ
ค่ะ
เราไม่สามารถส่งไปได้ เพราะว่าขนส่งทั่วไปเนี่ยจะเป็นขนส่งของแห้ง แต่ทีเนี้ยอินเตอร์เนี่ยเรียกว่ามืออาชีพ
ค่ะ
อ่า ส่งของเรียกว่าของ freeze ให้เราได้เลยภายในวันเดียว
ค่ะ
เราสามารถส่งกับบริษัทนี้ได้ อย่างนี้นะคะ เวลาเราส่งจัดส่ง
ค่ะ
ลูกค้าสามารถไลน์มา แจ้งความประสงค์ได้นะคะว่าอยากจะได้จำนวนเท่าไหร่ อย่างนี้จะเป็นเซ็ตกล่องเล็กนะคะ สิบหก ถ้วย สี่ร้อยหกสิบ บาท รวมค่ากล่องโฟม เราจะบรรจุในกล่องโฟมแล้วก็โปะน้ำแข็งไป สินค้าเองเนี่ยค่ะ จะแช่แข็งเป็น frozen ไปเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วเราก็จะปิดผนึกอย่างดี แล้วเราก็จะฝากขนส่งของอินเตอร์
ค่ะ
ช่วยพาไปถึงลูกค้าได้ภายในวันถัดไปเลย
ค่ะ
วันเดียวถึงเลยค่ะ มั่นใจได้ แล้วก็ถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากจะสั่งสละลอยแก้วนะคะ
ไปค่ะ
สดๆแบบนี้ไปทานนะคะที่บ้านก็รบกวน add ไลน์นะคะ อาจจะหาเบอร์ในใน Google เดี๋ยวนี้ใน Google มีทุกอย่าง หรือว่า
ค่ะ
เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สาม แปด สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า อันนี้เป็นเบอร์ติดต่อของที่สวนนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ไลน์มาแจ้งว่าเอออยากได้แบบไหนยังไงเราจัดให้ได้หมดเลย จะเป็นเซตเล็กเซตใหญ่
ค่ะ
อินเตอร์จัดการให้เราได้อย่างมืออาชีพค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วอย่างนี้พี่เหมียวมีเพจหน้าร้านไหมคะ
ค่ะ เรามีเพจเพจของสวนสมโภชชื่อว่าสวนสมโภชบ้านไทยวังจังหวัดตราด
และสุดท้ายนี้ก็อยากจะขอบคุณพี่เหมียวนะคะที่
ค่ะยินดีค่ะ
ค่ะ
เอื้อเฟื้อสถานที่สวนสมโภชแห่งนี้แล้วยังมีสละลอยแก้วน้ำปั่นสละเกล็ดหิมะอร่อยอร่อยต้อนรับเราด้วยอีก
ใช่ค่ะต้องขอ
ยินดีค่ะยินดี
<laughs> ค่ะ
ขอบคุณพี่เหมียวมากๆค่ะ
ค่ะค่ะไม่เป็นไรค่ะ
เราสองคนรวมถึงพี่เหมียวเองต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ